เนี่ยสองอันเนี้ย
อืม
แต่ดูเที่ยวนี้มันก็ไม่ค่อยใบมันก็ไม่ค่อยมีมันก็บางๆมีมันก็บางๆเออ
เอ้า มันมันจะ ใช่พี่มันจะเบาลงเรื่อย
ปีคราวที่แล้วคราวที่แล้ว ก่อนจะเกี่ยวผมลงไปฉีดยาเที่ยวสุดท้ายโอ้โห เห็นคารามานเตี้ยเขาดูเตี้ยมันเยอะ บอกไม่จ้างเนี่ยกว่าเก็บตังค์ไว้ดีกว่าสั่งยามามากมาแล้ว
ๆเก็บตังค์ซื้อเทนเดอร์ดีกว่าว่างั้น
เก็บตังค์ไว้เถอะไอ้นั่นยามาโอ้ เป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยแค่สองแถวเนี่ยจ้างคนเก็บอ่ะ
ได้เทนเดอร์สามลังเลยเนี่ย
นั่นเนี่ยแล้วก็พอมันอยู่ละมานข้างล่างอ่ะมันไม่ได้ละมานสูง
ก็เสมอข้าว
แล้วก็เก็บกันเหมือนยิ่งเกี่ยวมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งแตกยิ่งเกี่ยวยิ่งแตกเหมือนเราอย่างคนเขาล่อนรวงเนี่ยเอารถมาตัดมา
ใช่
สองวันเท่านั้นเนี่ยเหมือนมันหนาก็เก่าเลย แล้วมันมีแต่รวง นี่ก็ดูเบาคราวที่แล้วไม่ได้เก็บนึกว่ามันจะหนา
นี่มองมันเบาเยอะนะเนี่ย
ดูมันก็ไม่ค่อยมี
ผมว่ามันพี่ต่อว่าเบาเยอะไหม
มันต้องดูอีกที แต่ทำข้าวไอ้นี่มันออกไม่ทัน
แต่ตอนนี้ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่มันหายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบได้ไหม
แปลงที่ว่าของ หายผมว่าหายอีแปลงติดกันที่ว่าของลุงผมพ่อเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
หนูที่ว่าอะไรแปดไร่ได้สี่ตันมีแต่ละมานทั้งนั้นเลยมีข้าวอยู่แต่ทำข้าวแปดเก้านี่แหละ
อ่า อืม
มันไม่ออก ละมานมันยังไม่ทันออก
มันต้องทำข้าวยุสั้นขัด
เออขัด มันก็เบาไปเยอะเลยนะ แต่ถ้ามันมีหลายๆเที่ยวเราตีมันก็หมกไปเรื่อยหมกไปเรื่อย
อ๋อแต่นี่
อย่างของอย่างพี่สาวนะโหมันเป็นมานานแล้ว
ใช่มันต้องใช้เวลา
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมันอ่ะ
แล้วแล้วผมผมไม่รู้ด้วยว่าทีแรกมันมันหนาขนาดไหนถ้าผมรู้เป็นละมานเตี้ยนะผม
เยอะ
ไม่ให้รอเลยทีแรกป่านนี้เบาเยอะ อ๋อแต่รอบแต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่หายเลยนะยืนยัน
ผมว่าเบา เบา
เบาเลยนะ
มันก็ยังมีมั่งแต่ก็น้อย
โอ้พี่เรา
ถ้าธรรมดาถ้าเราไม่เก็บคราวที่แล้วเราไม่เก็บนะมันต้องขึ้นเยอะกว่านี้
ใช่
มันต้องเห็นใบนวลเนี้ย
นี่มันเสมอกันหมดเลยนะ แกถามผมว่าตอนนั้นนะแกบอกกับผมว่า โอ้ยถ้าป้าลงนะป้าจะไปเปิดให้ป้าจะไปขายให้ใครผมบอกกับป้า
มันต้องทำให้เขาเห็นก่อน
ใช่พี่ต่อทำให้เขาเห็นก่อน ผมบอกว่าป้าป้าอย่าป้าอย่าเพิ่งนั่น คือแกทำให้เห็นไง อ่า ปกติห้าสิบไร่เนาะแกไม่เคยได้สี่สิบสี่สิบเดือนเลย
เที่ยวแรกก็ วันเที่ยวแรกผมใส่ยูเรียสี่ลูกแล้วก็ใบยกกี่ลูกจำไม่ได้ ยี่ เหลือกี่ลูกเหลือสิบเก้าลูก
ก็เดี๋ยวตอนตั้งท้องตอนตั้งท้องเดี๋ยวพี่ต่อเอาที่เหลือแต่งให้มัน
ไม่แต่งแล้วข้าวนี่อายุมันสั้นหกสิบบาทมันออกแล้ว
เนี่ยนะ พอแล้ว
พอแล้วฉีดยา
อ่ะเท่ากับว่าหว่านรอบเดียวอ่ะนะ
สองรอบ
สองรอบเอา
ก็รอบแรกบ้านผสมยูเรียไปสี่ลูกไอ้นั่นจำไม่ได้ว่ากี่ลูกไปยก
อ๋อ
แล้วนี้รอบสองที่บ้านไปเมื่อสองสามวันเนี่ยที่ว่าใส่ไปที่หกลูกแล้วก็ปุ๋ยเคมีประมาณตั้ง ทั้งหมดมันห้าลูกกับเคมี ทั้งหมดเนี่ย
ตั้งตั้งแต่ทำมาเนี่ยเจอพี่คนแรกนะเนี่ย
ผมเนี่ยว่าไปที่หกลูกจริงๆกัน
โอ้โห อะไรจะประหยัดขนาดนี้
ผมผมว่านปุ๋ยไม่เยอะ คนที่เรียกลุงคนเมื่อกี้ยิ่งน้อยใหญ่เลย